หมากม่วงนะ บ่ต้อง บ่ต้อง <coughs> บ่ต้องปอกกาบดอก ข้อยนี่ ปอกแต่อันนั้น ห้อยน้ำมัน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ อยู่ทางในและนอกประเทศพี่น้องเอ้ย เนาะ บรรยากาศครึ้มพี่น้องเอ้ย คือฝนสิตกอีกแล้ว
ตกแล้วแต่ว่าบ่แฮงบ้านเฮานะ สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ บ้านเฮานะ บ้านนาโมงตกจากบ่บ้านเฮาพร ปล่อยๆ จะกินส้มม่วงพี่น้องเอ้ย
ใช่
มะม่วงกำพร้าลูกเดียวเนี่ยจัดการเรียบร้อยแล้วนะ
ย่าน ย่านเข้าไปกินก่อนพี่น้อง
ย่านเข้าไปกินก่อนคนนั้น เพราะว่าเฮือนเฮานะ เขามาเลี้ยงงัวคู่มื้อเลยพี่น้องเอ้ย คนบ่อยู่นำกกม่วงเฮาเฮ็ดฮั้วไปเลยบ่อยู่เลย ปล่อยงัวก็ไปเหยียบนำเบิด สวนที่เอาอันผ้าอิหยังก็ เอาอิหยังก็อ้อมนะ
ผ้าแยง
ผ้าแยงอ้อมนี่ก็บ่เหลือ เหยียบเข้ากกหงเฮาน่ะกินเบิดแล้ว ยอดมันน่ะกัดกินเบิด บ่ได้ไล่ดอก คนเลี้ยงน่ะก็ดี
ต้นมะฮอกมะฮุง อิหยังที่สำคัญเนี่ย ของสิปลูกไว้อยู่ไว้กินหั้นนะ เนาะ ของใช้ของกิน
คืออันตะนางอันอิหยังก็ ตะนางก็เฮาเฮ็ดไว้นะ
ตะนางยางแหละอ้อมสวนอยู่
ตะนางยางเฮาแล้วก็หมุ่นเบิดเลย งัวบุเขา
อันอ้อมสวนอยู่หั่นแหละ หมุ่นเบิด ขาดเบิดน่ะ
ขาดเบิดเลย คนมาเลี้ยง แต่ว่าเหมือนคนมาเลี้ยง คนมาปล่อยกิน สิเว้าซื่อๆ
จักแม่นคนหรือบ่แหละมาเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย เว้าตรงๆซะเนาะ จักแม่นคนหรือบ่ดอก
แบบว่าเฮาบ่อยู่ ถ้าเขาอยู่นะก็สิยืนเบิ่งอยู่ ถ้าเฮาบ่อยู่ปึ๊บ
แล้วแต่มันจะไปทางใด เรื่องของมัน
มันอยากกินในไส เรื่องของมัน
มันอยากกินในไส อยากเข้าไปเหยียบในไส สิหมุนไปในไสก็เอาตามใจงัวเลยนะ ตามใจ เอาที่สบายใจเลย สิประมาณนี้เนาะ
คือนี่คันไดเฮือนเฮานี่ เอาปลูกดอกมงดอกไม้ไว้ ทางขึ้นนี่ก็มาดึงกินเลย
กัดกินเบิด
กัดกินเบิด เจ้าก็บ่ได้สนใจ
เฮือนบ่มีฮั้วมันเป็นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ บ่ว่าแต่
ตามใจ
บ่ว่าแต่งัวแต่ควาย คนคือกัน ผมมันล่วงมันก็ล่วงเข้ามาโลดแหละ
คนก็ล่วง ปีหน้านี่เฮา มีบ่มีเฮาก็สิเฮ็ดไปแบบอีหยัง ไม้กั้นไว้
เอาไม้มาตอกเอาซื่อๆ
ไม้ตอกเอา พอมันอยู่ หากให้อยู่งัวก็บ่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เนาะ
เฮ็ดพอดีบังหูบังตาซื่อๆแหละ เพราะมันบ่ล่วง
เพราะมันบ่ล่วงเข้ามา ไปทางใดกะ เนี่ย กรอบๆได้บักม่วงนะพี่น้องเอ้ย
บักม่วงหมากเดียวนี่ก็ลูกสาวบ่กินนำดอก
ไปเรียกลูกสาวก็อยาก ไหวตาย แจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ย คุ้ยหมากม่วง หมากขามน้อย ผักสองอย่างมื้อนี้เนาะ มาพี่น้องกินนำกัน นั่งไปมาเหงานอน
เหงานอนหรือว่านอนไปแล้ว
บ่ได้นอน ยังว่าปวดแขน
ปวดแขน
เซาแล้ว กินยาเข้าไปเม็ดหนึ่ง
สาวไลปวดแขนว่าซั่น
ขยันเนาะ
ย่อยนะข้อยน่ะ กินคำเดียวก็ย่อยโลด คำแรกก็ย่อยเลย
ของเจ้า
หวังว่าไม่มี
นี่สิมาเว้านะดอน
ดึกดิกดึกดิกนะ ไม่ชอบ
กินให้ลงมาเนี่ย หมากม่วงสามฤดูพี่น้องเอ้ย หักกรอบกรอบ แม่นบ่ล่ะ แฮงดีแน่นอน หยำก๊อบก๊อบก๊อบเลย คือเอาออกมาจากตู้เย็นเนี่ย เฮากินไปแล้วหกหน่วย
ม่วงสามฤดูเจอหมากขามสองฤดูเบิ่งดู บ่ได้ลงไปเก็บมาผักขะแยงอยู่ท่งพุ้น ทางเมือนา
ไปหาเห็ดมาว่าสิเก็บ เมื่อย ริวขึ้นมาเลยซะ
จะลืมบ่
ฮะ
เก็บผักขะแยง
ก็บ่ลืม ข้อยเมื่อยข้อยย่างบอกเลย
บอกว่าเก็บ
แซ่บแฮงเลย
ฮะ
บ่ได้กินเหิงนะ หมากม่วง บ่ได้กินแต่เหิง แซ่บแฮงว่ะ
กินเบิดบ่
ใช่
มะม่วง
กินไปแล้ว
กินเบิด แค่กินผู้เดียว ไปกินมะขาม
กรอบบ่ มือหัวดุแท้วะ
ย่อยตอนใดบ่ มด มดส้ม เอาหมากพร้าวมาไว้นี่มันโลดตามมา กล้องมีอยู่สามโต จักโตใดลูกกล้อง
เปิดน่ะ ปิดก็ยังบ่อยากปิด ขึ้นเพิ่ม ขามถึงครับ
ยังบ่ได้กินจักหมากติหมากขาม
บ่กิน ขึ้นมองว่ะ
มะม่วงสามฤดูปะทะมะขามสองฤดู มะขามบ้านเฮานะเป็นสองฤดูได้พี่น้อง
ดูแล เดี๋ยว
ฤดูแล้งกับฤดู
ขามเจียง
ฝนนี่นะ เอ้า กะแล้วฤดูหนึ่งมะขามเจียง
เป็นกับบ่ดกอีกครับ คือฤดูฝน
เค็ดจิมาเลย
ซอยหัวหอมสำหรับแซ่บ
เสียงหักโพะโพะ เสียงยำกับโรกกโลก คันมีไมค์เนี่ย พอ ผมกินแข่งกับคนท้องหน่อย คนท้องกินเอง กินโลดไป <laughs> คนท้องย่องผู้เดียว อ้าว สาวไลสู้สู้ สาวไลสู้สู้
มาว่า น่ะ
ฮะ สาวไลท้องกี่เดือนแล้ว บางคนยังไม่รู้เลยว่าสาวไลท้อง
ติ
ฮะ
แม่นอยู่บ่ ใครยังบ่ฮู้
อ๋อ ก็มีแหละเนาะ
บ่เหมาะบ่ คือดีอะ ดีได้ท้องเขาบ่ใหญ่ปานนั้น เบิ่งบ่ออก
<coughs> กล้องก็งงเงงงงเงงอยู่บัดนี้ โอเคพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ้นแหละ ฝากไปกดติดตามช่องเฒ่าแม่พาแซ่บแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ไปละ สำบายดี สำบายดี กู๊ดบาย